สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการทำ responsive ให้กับเว็บไซต์เพียงแค่โค้ดบรรทัดเดียวนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นเทคนิคนะครับที่อยากจะมาบอกให้ทุกคนรู้นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้ในโปรเจกต์ของทุกคนดูนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนโค้ดได้สั้นลงเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะทำ responsive โดยโค้ดบรรทัดเดียวได้ยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างนะครับให้ทุกคนได้เห็นภาพกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าผมมีเว็บไซต์ของผมอยู่นะครับแล้วผมเนี่ยต้องการทำนะครับในส่วนของ Service ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นในลักษณะของคอลัมน์นะครับโดยการใช้ CSS Grid นะครับจากนั้นเนี่ยมาดูกันว่าเราจะทำให้มันเป็น responsive ได้ยังไงนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูโค้ดในส่วนของ HTML ก่อนนะครับก็จะเห็นว่าผมจะมีในส่วนของgrid นะครับแล้วก็ grid items ตรงนี้นะฮะโอเคจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสร้างให้มันเป็นคอลัมน์นะครับมีสัก4คอลัมน์แล้วกันนะครับก็ผมจะกำหนด display เป็น grid นะครับแล้วก็ผมจะมีการใช้ property ตัวนี้ครับก็คือ grid template columns นะครับแล้วก็ผมอาจจะใช้เป็น1 fr 4 ครั้งก็ได้แบบนี้นะครับ ก็ลองกด save นะครับแล้วก็มาดูที่หน้าเว็บเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีนะครับการเรียงต่อกันมาแบบนี้นะครับ4คอลัมน์ด้วยกันนะครับหรือว่าผมอาจจะใช้เป็นการใช้ฟังก์ชัน repeat แล้วก็ใช้เป็น4นะครับ repeat 4 ก็คือ4คอลัมน์นะครับแล้วก็แต่ละคอลัมน์เนี่ยก็จะมีความกว้าง 1 fr ก็ตรงนี้จะหมายความว่าความกว้างเนี่ยจะให้มันคำนวณเองนะครับว่า space ที่เหลือเนี่ยมันควรจะมีความกว้างเท่าไหร่นะครับก็ใช้เป็น 1 fr นะครับก็ลองกด save ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเนี่ยนะครับจะมีการทำให้มันเป็น responsive นะครับเดี๋ยวผมจะย่อขนาดให้มันเล็กลงนะครับ นี่ฮะทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการให้มันปรับนะครับรูปแบบนะฮะเวลาที่มันอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กนะครับหรือว่าหน้าจอมือถือแท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นวิธีแบบเดิมก็คือเราจะใช้เป็นการadd media query ใช่ไหมครับก็คือเขียน media query นะครับ and แล้วก็ตามด้วย ขนาดหน้าจอใช่ไหมครับผมก็จะกำหนด max width นะครับสมมุติว่ามาที่ขนาดหน้าจอ480 พิกเซลนะครับผมเนี่ยก็จะมีการกำหนดนะครับในส่วนของตัว container grid เนี่ยก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะกำหนดให้มันมีคอลัมน์สัก2คอลัมน์นะนี่นะครับก็ลองกำหนดดูนะครับทีนี้มาลองทดสอบกันนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกขวาแล้วกันนะครับโอเคนะครับมาลองดูนะครับตอนนี้หน้าจอของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 1066 นะฮะเดี๋ยวผมจะย่อขนาดลงมานะครับให้มันถึง 480 นะครับทุกคน ย่อลงมา เห็นไหมพอถึง 480 เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะเหลืออยู่ 2 คอลัมน์แบบนี้นะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็นวิธีแบบเดิมที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้ก็คือเป็นการใช้ Media Query นะครับ แต่ผมเนี่ยจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นที่ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียน Media Query เลยนะครับ ก็คือเราจะมีการใช้เป็นฟังก์ชันตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์โค้ดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วผมจะกด X ตรงนี้ออกนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการนะครับใช้เป็นตัวนี้ครับ ก็คือ repeat นะครับ แล้วก็ตามด้วย auto dash fit นะครับ auto fit เนี่ยก็จะหมายถึงว่าเราจะให้ตัว element ของเราเนี่ยมันมีการปรับขนาดให้มัน fit ตามคอนเทนเนอร์ที่มันอยู่นะครับ โอเค แล้วจากนั้นเนี่ยผมจะมีการใช้ฟังก์ชัน min max นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน min max เนี่ยเราก็จะมีการกำหนดนะครับขนาดที่ต่ำสุดแล้วก็ขนาดที่มากที่สุดให้กับ element ของเรานะครับ ซึ่งมันจะมีค่า 2 ค่าที่เราจะส่งเข้าไปก็คือค่าแรกเนี่ยผมจะมีการกำหนดขนาดที่ต่ำที่สุดก็จะอยู่ที่ 200 พิกเซลนะครับ แล้วก็ตามด้วยขนาดที่มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกำหนดเป็น 1 fr ก็คือจะให้มันคำนวณขนาดให้เราเองเลยนะครับอ่ะก็ตามนี้ครับทุกคน ให้ทุกคนลองกด save ปุ๊บนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราใช้เป็นอะไรฮะ การสร้างคอลัมน์ปกติเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ มาที่ inspect นะฮะ แล้วผมจะปรับขนาดให้มันอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ แล้วลองมาทำการลดขนาดนะครับหน้าจอลงมานะฮะ นี่นะฮะ ทุกคนลองดูนะ ดูตามนะครับ โอเค เริ่มเล็กแล้วนะครับ เริ่มเล็กแล้ว เห็นไหมพอมันเข้ามาขนาดในหน้าจออย่างเช่นตรงนี้ก็คือหน้าจอแท็บเล็ตเห็นไหมประมาณ 700 กว่าๆนะครับเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีการปรับขนาด ก็คือปรับรูปแบบการแสดงผลนั่นเองนะครับ แล้วก็ลองย่อมาอีกนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมนะครับ อันนี้คืออยู่ในขนาดหน้าจอประมาณ 500 กว่าๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมประมาณ 590 หรือน่าจะ 600นะครับ ประมาณนี้ 600 ลงมานะครับ โอเคนะครับลองปรับย่อลงมาอีกนะครับ ให้มันเล็กลงอีก นี่ครับ อันนี้คือขนาดที่เล็กที่สุดหรือว่าต่ำที่สุดก็คือจะเป็นขนาดมือถือใช่ไหมฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยต่ำกว่าประมาณ 400 ลงมาเห็นไหมนะครับ มันก็จะมีการปรับคอลัมน์ให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนจะเห็นว่าเราเนี่ยใช้แค่เป็นโค้ดบรรทัดเดียวแค่นี้เองนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เนี่ยคือข้อดีในการใช้ CSS Grid นะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกเขียน CSS แล้วก็ทำ responsive ให้กับเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ได้รู้ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือแทนที่เราจะไปเขียนเป็น Media Query แบบเดิมใช่ไหมครับ ก็เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ CSS Grid นะครับผมก็จะเห็นว่าเราสามารถทำให้ตัว Service นะครับนี่ฮะมันมีการ responsive ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่น grid gap ก็อาจจะสัก 5 rem อาจจะเยอะไปสัก 3 rem ดูนะฮะ ก็คือตรงนี้เราสามารถใส่ gap ให้กับตัว เห็นไหมฮะ ตัว element ของเราได้เวลาที่เรามีการใช้ grid นะครับ เนี่ยมันก็จะมี gap นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ไม่เคยใช้นะครับผมแนะนำให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้สั้นลงมากๆนะครับ ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ที่ผมมายกตัวอย่างให้ทุกคนตามนี้เลยนะครับ ก็จำไว้เลยว่าโค้ดบรรทัดเดียวนะครับ เราสามารถที่จะทำให้เว็บของเราเนี่ยเป็น responsive ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ทุกคนต้องการทำ layout ประมาณนี้นะ ก็คืออย่างเงี้ยเป็น 3 คอลัมน์หรือ 4 คอลัมน์นะครับ แล้วแต่นะครับ ทุกคนก็สามารถใช้โค้ดบรรทัดนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ grid template column repeat auto fit min max นะครับกำหนดขนาดตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการทำ responsive ให้กับเว็บไซต์นะครับ ก็เนี่ยจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะมาบอกให้ทุกคนได้รู้นะครับสำหรับคนที่กำลังฝึกเขียน CSS นะครับฝึกการใช้งาน grid อะไรแบบนี้นะครับฝึกการทำ responsive ให้กับเว็บไซต์นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาวิธีนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมโอเคครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ